สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจดังได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจ โดยมีใจความว่า ถามจริงเหอะ จากที่เพจได้ติดตามข่าวบ้านกกอกมาเกือบๆจะปีแล้ว ถามใจ FC ของพวกแกทุกๆคน ยังอยากจะเห็นตัวคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่กันไหม หรือแค่อยากอวยพ่อดาราและเมียดาราอย่างหูหนวกตาบอด หากพวกแกฉลาด วิเคราะห์ พวกแกต้องสงสัยกันบ้างล่ะ ว่าทำไมแรกๆ ดาราอยากเอาตัวรอดกับคดีนี้ ใช่ เพราะไอ้สามันยัดเยียดให้ไง พวกแกก็เลยสงสารใช่ป่ะ แต่ถ้าหากคิดอีกมุมหนึ่งนะ มันมีอะไรซับซ้อนมากกว่าพวกแกคิดกันอีก 1. ไหนตอนแรกๆบอกจะแฉหมด หากหวยมาตกที่ตัวเอง 2. ไหนบอกว่าจะบวชให้หลาน 3. ไหนบอกว่าไม่อยากได้ไม่อยากมี 4. ไหนบอกไร้ญาติ แล้วตอนนี้ญาติรวยๆทั้งนั้น หลานสาวก็โผล่มาอีกคน แล้วตอนตกอับหมายังเมิน 5. พอเงินที่หมอปลาเตรียมมาและพยานพร้อม ทำไมเสือกไม่พร้อมซะงั้น 6. เงินทองที่ FC โอนให้สร้างองค์นาคาน่ะ เอาไปใช้ส่วนตัวอย่างสบายมือ มีคนกระซิบบอกกูมา 7. พอดังแล้วซักผ้าถูบ้านเองไม่เป็น ให้คนซักผ้ากองโตๆเท่าภูเหล็กไฟ แต่ตัวเองและครอบครัวออกไปแดกข้าวข้างนอก โดยไม่มีน้ำใจถามใครเลย แถมไม่มีน้ำใจซื้อของมาฝากใครด้วย พวกเขาเลยทอดไข่กินกันเอง 8. ตอนนี้มาประเด็นเรื่องรถและเงินบริจาคของ FC หากอยากให้ชัวร์และเคลียร์ควรจะชี้แจงยอดเงินทุกๆบาททุกๆสตางค์และรถชื่อของใครเป็นมายังไง เคลียร์ให้มันชัดเจนนะพ่อดารา 9. ขนาดน้องน้ำแข็งและคนอื่นๆยังถอย คิดคิดคิดสิคิด อย่าให้เพจต้องเอาควายมาด่านะพวกแก เพจสงสารควายมัน หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า โกหกยันพ่อตาแม่ยาย เดือนที่แล้ว อียายยังบอกไม่เคยได้เงิน ตอนไอ้แต่แต่มันบอกไปถามยายว่า เขาได้ให้เงินหรือเปล่า ยายก็บอกว่าให้เมื่อชาติที่แล้ว มาวันนี้บอกว่าให้ทุกเดือน สังเวชใจนะ หลานสาวได้ความโกหกมาจากไหน แรงมากสายเลือดโกหก โดยรวมแกงหม้อใหญ่คนทั่วโลกเลย อย่าเรียก18มงกุฎเลย แบบนี้แสดงว่ามีวิชาหมากิน ความคิด คนรอบข้างถึงได้เชื่อ และซื่อสัตย์เป็นไอ้นิกเลย ถูกทุกข้อแอด เราชอบทุกข้อ เขาลืมหมดทุกอย่างแล้ว ตอนนี้เขารวยแล้ว เราเกลียดสองผัวเมียนี้มาก เขาคงภูมิใจเนาะ เงินได้มาจากขอทาน มีทุกอย่างเพราะขอทาน อยากเม้นแรงๆตามที่ใจคิดว่า แต่เอาเบาๆดีกว่า สรุปมันแค่บทละครที่เล่นหลอก FC หน้าโง่ของมันไปวันๆ ถูกทุกข้อค่ะแอด อย่าเอาควายมาเปรียบเปยค่ะแอด สงสารควาย พวกมันยิ่งกว่าควายอีกค่ะ ถูกทุกข้อกล่าวหาตรงทุกประเด็น เราสวดมนต์ให้จับคนร้ายได้เร็วๆ และขอให้ธาตุแท้ของคนออกมาให้คนเห็น โอ้โห ไวแท้ ฟาดต่อค่ะเพื่อน เอาบัญชีออกมาแจง ไอ้ที่เป็นบัญชีของวัด ทำไมแกไม่ให้วัดจัดการ แกจะเก็บไว้ทำอะไร บอกหน่อยสิ นั่นสิมึงมันแปลกๆปะล่ะ เงินไม่ได้ทำให้คนเปลี่ยน แต่เงินทำให้สันดานธาตุแท้ของคนโผล่ออกมา แต่ก่อนจนได้แต่คิดอยู่ในใจ เพราะทำอะไรไม่ได้ แหกปากตะโกน ก็ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครได้ยิน ตอนนี้เป็นคนดัง มีเงิน แค่กระซิบเบาๆ ก็เสียงดัง เลยไม่เห็นหัวใคร คนลืมตัว แต่ ถ้าคนสันดานมันดี มันก็จะดี มีแต่คนรักมากขึ้น เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ไม่ใช่เริ่มจาก100ลดน้อยลงไปเรื่อยๆ เห็นให้สัมภาษณ์ว่าใช้เงินส่วนตัวออกไปก่อน เมื่อวานถอน500,000เลยดึงกลับ แล้วเงินสดกับเงินที่ผ่าน YouTube อ่ะ ยอดเท่าไหร่ ไม่เคยพูด ทำเป็นบอกถอนเงินงวดแรก ทุย มีเงินส่วนตัวเยอะขนาดนั้นเนาะ วันนี้เรามาขายไก่ ไม่ขอออกความคิดเห็น เราเป็นทีมอ่านเม้น ชอบสร้างสตอรี่อ่ะ แต่โป๊ตลอดอ่ะ แต่ยังสร้างอยู่เรื่อยๆ โกหกแถๆจนถลอกอ่ะ ช่วงนี้คงคิดจะกอบโกย เพราะอนาคตเกมแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว อะไรที่ได้มาง่าย มันก็ไปง่าย ตอนนี้ต้องเปลี่ยนกระดาษให้เป็นทรัพย์สินดีกว่า เราพูดถึงตัวเองอ่ะ เดี๋ยวเราเว็บเข้าไปถามในไลฟ์ดีกว่า เรื่องบวช ให้ FC หน้าโง่ของพวกมันดีดดิ้นกันหน่อย ฮ่าฮ่า เราเลิกให้ค่าพวกมันแล้ว เราเบื่อ เราว่าเขาลืมคนร้ายแล้ว บางคนบอกไม่อยากเห็นคนร้าย อยากดูดารามากกว่า เรียบเรียงชัดเจนมาก นั่นสิ แต่เราอยากเห็นหน้าคนร้ายตามมาตลอด เผลอไปเป็น FC จนทะเลาะกับลูก ว่าแม่บ้าไปแล้ว เราตาสว่าง ตอนดารามันเทคนสวย หนีเข้ากรุงเทพ อ้างว่าโง่ ไม่รู้สิ แต่เรื่องนัดหมาย แถแก้ตัวน้ำใสๆ คนไม่จริงใจ คบไปก็จริงโจ้ ตอนนี้มีสายเหลืองบงการอยู่เบื้องหลัง หลงพยองพองขน ว่าข้าคือเทพ นับถืออยู่นะ เพราะเราก็ปีมะโรง แต่เราว่าพวกนี้มาลองกองแก่ง มาลงมาแล้งกระป๋องกระแป๋ง รวยมีเงินเยอะแยะ แบ่งเงินไปซื้อเครื่องซักผ้า กับราวตากผ้า สักเท่าไหร่เชียว ลูกๆก็โตแล้ว บอกให้ช่วยทำงานบ้าน บ้างก็ดีนะ อย่ามัวเล่นเกมอยู่เลย รอดูหน้าคนร้าย รอดูความหายนะ ของคนเนรคุณ นี่คือสองสิ่งที่เรารอดูอยู่ตอนนี้ คนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ พอมีเงินแล้วทำตัวกลาง ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ลืมแม้กระทั่งผู้มีพระคุณ ไม่มีวันเจริญหรอก จะคอยดู เราก็ขำไอ้พวกโอนตังให้ เราอยากเห็นหน้าคนฆ่าเด็ก เมื่อไหร่ตำรวจจะลากคอมันมา อยากเห็นคนร้ายไม่อยากเห็นดารา นี่ถ้าใส่ทองแล้วไม่กลัวโดนดราม่า คงใส่เส้นโตๆแล้ว แน่ๆเลย เวรกรรมมีจริงครับ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เครื่องซักผ้าก็มี บ้านก็ทำง่ายกว่าตอนไม่มีฝาบ้าน แต่ไม่ทำ ยิ่งนับวันยิ่งเกลียดขี้หน้า ซุปหมากมีขนาดหนัก เกลียดความสตอของมันนี่แหละ เรารอตั้งแต่เราเริ่มท้องอีก2 อาทิตย์ เราจะคลอด ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้ายเลย ถูกต้องนะครับ เราคนหนึ่งล่ะ ที่อยากรู้ตัวคนร้าย อุตส่าห์ติดตามมาเกือบปี อดหลับอดนอนดูรายการข่าว จนดวงตาเป็นหมีแพนด้า อยากรู้ว่าคนร้ายคือใคร แต่เรื่องนี้ไม่มีคนร้าย เสียดายเวลาจริงๆ ที่ติดตาม และเพจดังก็ได้มีการโพสต์ข้อความอีกข้อความหนึ่งนะคะ โดยมีการโพสต์ข้อความลงในเพจ มีใจความว่า จ๊ะเอ๋คิคิขำขำดินดิน ว่าไงอีป้า คนเขาหลอกด่า ยังไม่รู้ตัว ว่านกสองหัวน่ะ แต่เอ หรืออีป้าก็รู้ตัวมานานแล้วเหมือนกัน ว่ามันเป็นสันดานอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า และเป็นมานานแล้ว นกสองหัวน่ะ และอะไรน่ะ ลุงแกจะเป็นยังไงป้าไม่รู้หรอ อ่ะฮะ เราเชื่อว่า แกน่ะรู้ แหมแหม แต่แกน่ะอยากจะเกาะกระแสไง เพราะขืนไม่ทำตัวเนียนๆ แกก็ตกอับสิ หรือไม่จริง แถมมีการบอกว่า ใครให้ของป้า ไม่รู้จักหรอกนะพะนะ เพราะป้าไม่อยากรู้จัก และไม่ได้สนใจชื่อใครทั้งนั้น ขอแค่ส่งมา ป้าเอาหมด เพราะป้าชอบของฟรีจ้ะ แถมยังพูดอีกว่า คนให้ให้เพราะความศรัทธา ศรัทธาที่ป้า พวกแกจงฟังคนแก่คนนี้ไว้ซะ พวกแกอย่างโง่ส่งของให้เขาอีกนะ เพราะคนแบบนี้มันแค่หวังแต่อยากได้ของฟรีจากคนอื่นเท่านั้น ความจริงใจมันไม่มีให้กับใครเขาหรอก ดูมันพูดจาลอยหน้าลอยตา เราดูก็รู้ คนคนนี้คบยาก ปากหมาอีกด้วย อย่าดิ้นอีกนะ ยายแก่ เดี๋ยวจะมาถอน ป้าอักษรย่อ จอโร มันปากจัดด่าเขาไปทั่ว อีป้า เราจะบอกให้นะ ชีวิตแกได้ดีทุกวันนี้ ก็นั่นขอทานเหมือนดารา นั่นแหละ ป้าปากหมาไลฟ์สดนั่งด่าแบบสะใจ แกอย่าบอกนะว่าไม่ขอใครกิน เขาส่งมาให้ ให้แกเอง อยากได้ยอดไลค์ยอดวิว ด่าเขา FC ที่อวยก็เข้ามาอวย มาเชียร์ป้าแก พอตกค่ำนั่งแต่งหน้า กินเหล้า เมาแล้วก็นั่งไลฟ์สด พูดไปเรื่อย นั่งด่าน้ำลายกระเด็น เราโคตรเกลียดเลยว่ะ พยายามอยากดัง อยากมี FC กับเขาว่างั้น อายุปูนนี้อยู่บ้าน เลี้ยงหลานเข้าวัดเถอะ